สอนมายากลในวงเหล้าทริคแกล้งคนเมากินเหล้าฟรีตอนที่ 36 มาแล้วครับ รายการที่ทุกคนรอคอยสอน trick ง่ายๆให้นำไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆได้ trick นี้รับประกันความช็อต feel แน่นอน อุปกรณ์มีไม้จิ้มฟัน 3 อันนะครับ ไม้จิ้มฟันเนี่ยหาได้จากร้านเหล้าร้านลาบนะเอามาต่อเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแบบนี้นะครับร้านอาหารนะมีแน่นอนนะครับเนี่ย ต่อเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วเราก็เอาเหรียญ10นะครับวางลงไปในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ นี่แบบนี้ เอาละเรียบร้อยนะครับพร้อมเล่นฟังกติกานะครับกติกาก็คือ เราท้าเพื่อนว่าทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ย้าย เหรียญ10ออกจากสามเหลี่ยม โดยที่สามเหลี่ยมก็ยังเป็นสามเหลี่ยมอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเหรียญ10ออกมาอยู่นอกสามเหลี่ยม โดยการขยับไม้จิ้มฟันนะครับฟังดีๆนะกติกาลอกคำพูดตามผมไปเลยนะ อย่างแรกนะครับข้อแรก เงื่อนไขคือ หยิบไม้จิ้มฟันได้เพียง อันเดียวเท่านั้นนะครับอันเดียวเท่านั้นนะแล้วข้อที่2คือห้ามเอามือไปสัมผัสเหรียญนะครับห้ามเอามือไปแตะเหรียญนั่นเองเนี่ยแค่นี้แหละนะครับได้หมดเลยส่วนใหญ่มันก็จะเป่ากันปุ๊บปุ๊บไม้จิ้มฟันปลิวนะครับขยับไม้จิ้มฟันนั่นก็คือฟาวไม้จิ้มฟันมันปลิวไปหมดนะครับแล้วไม้จิ้มฟันก็ไม่เป็นสามเหลี่ยมด้วยนะครับ มันทำได้อย่างไรบางทีมันก็หยิบออกมาอย่างนี้แล้วมันก็จะเอามาต่อเป็นสามเหลี่ยมอีกอันหนึ่งด้านนอกแต่ เงื่อนไขคือหยิบได้แค่อันเดียวไงมันก็ไม่รู้จะต่อยังไงนะครับเมาก็เมาบางคนเนี่ยมาดูแล้วรู้ว่าทำอย่างไรนะครับแต่ว่าเมา ก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะลืมนะครับ สิ้นสติเลยอ่ะทำได้อย่างไรนะครับลองคิดดูติ๊กตอกติ๊กตอก ขยับก้านไหนครับขยับได้ก้านเดียวเฉลยนะครับ ขยับก้านนี้ครับ นี่ไง เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมละ <laughs> ไม้จิ้มฟันเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะแล้วก็ เหรียญ10ก็ออกมาอยู่นอกสามเหลี่ยมนะครับเอาไปเล่นให้สนุกครับ